ข่าวด่วนครับทุกคน วันนี้นะครับพี่จะพาทุกคนนะครับมาส่องมาลัยแสนของน้องมานะเพชรบ้านแพงครับ เรียกได้ว่าแสนแตกแล้วนะครับสำหรับมาลัยน้องมานะนะครับฮอตสุดๆนะครับช่วงนี้แก๊งปลาลูกคอกก็คือมาแรงมากๆนะครับสำหรับทุกคนในแก๊งเลยนะครับส่วนน้องมานะเพชรบ้านแพงวันนี้อุ้มขอพูดถึงหน่อยนะครับเพราะว่าทุกคนดูมาลัยจากบ้านฮักน้องมานะครับโอ้โหอลังการงานสร้างมากๆ นี่ยังไม่รวมกับดอกไม้ช่อโตนะครับซึ่งเป็นดอกไม้เงินครับทุกคนช่อใหญ่มากๆเลยครับทุกคนเห็นแล้วแบบสะออนแล้วก็ดีใจแทนน้องมากๆเลยนะครับเพราะว่าน้องเป็นคนที่กตัญญูนะครับเงินเนี่ยน้องก็จะมีการส่งไปให้ทางครอบครัวส่งเสียที่บ้านด้วยนะครับไม่แปลกใจเลยทำไมน้องถึงมีคนรักมากมายขนาดนี้สำหรับน้องมานะเพชรบ้านแพงครับทุกคนนะถือได้ว่าเป็นหนุ่มเสียงดีนะครับและเร็วๆนี้น้องจะมีซิงเกิลด้วยใช่ไหมครับใครทราบบ้าง เอฟ ซี น้องมานะเห็นว่าทางบอสโจนะครับกำลังจะทำเพลงให้น้องด้วยนะครับทุกคนนะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือเป็นปีทองของน้องสุดๆนี่คือยังไม่ได้ปิดฤดูกาลนะครับทุกคนนี่คือ on tour กทมครับถ้าปิดฤดูกาลพ่อยกแม่ยกจะเปขนาดไหนครับเรียกได้ว่าน้องก็คือน่ารักมากนะครับน้องมานะนะครับนะอุ้มเห็นแบบแต่ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์น้องเนาะเพราะว่าเข้าไปในช่วงที่น้องเนี่ยกำลังยุ่งๆอยู่กำลังวิ่งขึ้นวิ่งลงเวทีนะครับนะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ติดตามได้เลยเดี๋ยวอุ้มจะไปสัมภาษณ์น้องมานะหลังเวทีนะครับเดี๋ยวจะเอามาลัยไปให้น้องด้วยนะเรียกได้ว่าฮอตสุดๆสำหรับมานะเพชรบ้านแพงนาทีนี้ครับก่อนจะไปคลิปนี้นะครับใครเป็นแฟนคลับน้องมานะบ้างบอกเหตุผลมาหน่อยครับทำไมถึงรักน้องมานะเพชรบ้านแพงคอมเมนต์มาคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วก็กดแชร์ให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับรักทุกคนนะครับดูทุกคนแบบสะออนมากนะครับ
เออสุดยอดเลยครับ เออ ดีใจครับนะครับ ลูกชายมานะ กำลังใจ นะครับบ่แม่นมาได้เงินแสนอีกต่างหากที่มื้อนี้ แม่นบ่ที่ เห็นพี่เอฟเพิ่นโพสต์อยู่นี่บอกผู้ใดโอ้
แม่น
สุดยอด ยิ่งกระทาง YouTube เพิ่นออกมาอยู่คนเบิ่งเป็นแสนแล้วครับ
แม่น
อ่าที่ร้องเพลงเมื่อคืนนี่ครับพอ ร้องเพลงพอฟังเมื่อคืนนี่
แม่นเข้าไปเบิ่งแล้วฟังแต่แล้วดีใจหลาย
โอ้อาจจะประมาณจังน้อย เดี๋ยวมึงคลิปก่อนแล้วเพียงไหนลูก
กะ
พ่อพ่อตัดเอาหลังจากที่แบบ แบบไปสัมภาษณ์อยู่บ้านเนี่ย แล้วเสียงลูกใช่
แม่นมันก็ มันก็อยากให้อยู่เขาบอกมันเห็นภาพตั้งแต่พ่อย่างกลับบ้านมื้อแรก กะ
อ่า
ที่สำคัญมื้อนี้เพราะว่าขอขอบคุณพ่อโจแม่นุชแล้วก็ย่าสุภาพแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนด้วยนะครับที่
เอา อ่า มาลัยแสนแตกนะครับให้ตั้งใจเอา บนเส้นทางสายศิลปิน อ่า เฮ็ดให้แฟนคลับหักเฮ็ดให้แฟนคลับหอม เจ้าของก็ต้องพัฒนาเจ้าของมาเนี่ยหัดร้องหัดลำขยับไปทางนี้ลูกเออ
ครับ
ฝึกร้องฝึกลำให้เก่งๆ
ครับ
เออ สมกับได้รับมาลัยสมกับพี่น้องเพิ่นหักเพิ่นหอม
ครับ
อืมเอามีอะไรจะจะฝากไปถึงเจ้าของมาลัยหนึ่งแสนบาท
ก็ฝากขอบคุณบ้านฮักน้องมานะนะครับ ฝากถึง เเอฟ ซี น้องมานะทุกคนนะครับ ที่คอย support น้องมานะมาตลอดนะครับ และที่สำคัญก็ขอขอบคุณพ่อโจ แล้วก็แม่นุชแล้วก็ย่าสุภาพ แล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรแพงทุกคน พี่ๆทุกคนนะครับ ที่คอย support ผมแล้วก็คอยบอกคอยเตือนผมว่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่เด้ออะไรผมเฮ็ดผิด คอยสอนผมมาตลอดนะครับ ตั้งแต่มื้อแรกจนมาฮอดมื้อนี้ครับ
สวยงามอีหลีพี่น้องครับ มาลัยหนึ่งแสนบาท
ดีใจหลายเติบ
สุดยอดแล้วครับ จากที่เด็กทำงานค่าแรงวันละสามร้อยบาท
สองร้อยห้าสิบสามร้อย
สองร้อยห้าสิบบาทสามร้อยได้แน่บ่ได้แน่
แมนครับ
เมื่อได้เพิ่นมีงานเพิ่นจังเอิ้นไป
แมนครับ ค่ะ มื้อบ่มีงานกะเลี้ยงควาย
ครับ ตั้งใจเอาลูก
ผู้บ่าวผู้พานเก็บเอาคำพอห่อใส่กระเป๋า มาสู่มาสร้างมายาว พอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย อยู่ให้เพิ่นฮัก ให้เจ้าเอางานเว้าแทนหัวใจ บ่ว่าสิไปตกใส่ไปลามาไหว้เด้อบักลาคำแพง สิขอเอาแฮง
ได้ได้ได้มาแล้วมาแล้ว คนลงยอดอยู่นี่แหละ
ประมาณนี้ครับ
ท่อนแรกว่าได้ก็เอาลองท่อนแรกขอบอกว่ามัน
ฝาเฮือนแป้นต่อปวกจอคุลงสุปี หลังคามุงสังกะสี ยามฝนตกมา มีแตะมองหัว
ดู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 ตะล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 ะ
ภาพความผิดหวัง ของคนรอบข้างหลอนอยู่ในหัว แววตาคนในครอบครัว ย้ำบอกเอาจังได้บักลา